วันนี้เราลองมาเล่นเกมฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษ Word Game นะครับ จาก Longdo Dict นะครับ โดยแต่ละเกมก็จะมี สิบ ข้อนะครับ เริ่มเลย
Painting.
เราก็จะต้องฟังว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะครับ แล้วก็เขียนไปในช่องนี้ว่าได้ยินคำว่าอะไร น่าจะ painting โอเค ช่องที่สองคือคำนี้อ่านว่ายังไง อันนี้เราต้องเขียนเป็นตัว alphabet เอ่อถ้าเราจำจะได้แล้วก็เปิดโพยนะครับ paint น่าจะ ey ey หนึ่งอ่าถ้าเราทำถูกก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าผิดหรือยังไม่ได้ใส่ก็จะเป็นสีแดง paint อ่าถูกต้องนะ painting เสร็จแล้วเราก็ต้องพูดในช่องนี้กดไมโครโฟน painting เอาละครับ ได้หนึ่งข้อแล้วนะครับ ไปข้อต่อไป
Drink.
หืม อีกทีสิ
Drink.
เราสามารถเปลี่ยนสำเนียงได้ถ้าฟังไม่ชัด
Drink.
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 เครื่องดื่มหรือเปล่าครับ โอเค the r ing k อ่านะครับ drink สองข้อแล้วนะครับ ข้อสามครับ
Analyze.
Analyze ครับ a a e หนึ่ง analyze ไม่ใช่ศูนย์สอง z นะครับสองก็คือเป็น secondary stress นะครับ analyze analyze รอดนะครับ รอดข้อสี่ครับ
Requirement.
Requirement re k y a y stress ก็หนึ่ง require นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ requirement ไหนลองพิมพ์เอาที่รู้ก่อนเหมือน require ไม่ใช่นะครับ ขอฟังอีกที
Requirement.
Requirement requirement ไม่ทราบ ยอมแพ้นะครับ ยอมแพ้ให้กดข้าม เอ๊ะอ่าเฉลย require อ๋อตัว R นะครับตัว R อย่างเดียว โอเค เสียไปหนึ่งแต้มนะครับ ไม่เป็นไร ข้อ ห้า ครับ
Overnight.
Overnight O O W stress แน่นอน over night A Y second stress ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะ overnight ไหน
Overnight.
Overnight เสียงมัน โอ้ stress ทั้งสองจุดเลยนะครับ overnight overnight เอาละครับคำที่ หก ครับ
Switch.
สวิตช์ไงปิดไฟ S W E C switch อันนี้ตรงไปตรงมาข้อ เจ็ด
Acceptance.
Acceptance การตรวจรับหรือเปล่านะครับ การยอมรับ โอเค อ่านยังไงล่ะ x เอหรือเปล่า ไม่ใช่ e หรือเปล่า ไม่ใช่ เออหรือเปล่าอ่ะถูกถูกหนึ่งอันนะ เออ sep sep นะ sep turn แน่เลย โอเค เอาอ่านได้สองแบบนะครับ จะเป็น acceptance ก็ได้ หรือว่า acceptance ก็ได้ acceptance รอดนะครับ รอดแปด
Readily.
ฮะ อีกที
Readily.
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 แปลว่า พร้อมหรือเปล่า อ่า re de li อ่า ถูกต้องนะครับ readily คำที่เก้าครับ
Ultimate.
Ultimate อ่านยังไงล่ะเนี่ย alter ไม่ใช่ ultimate นะครับ alter หรือเปล่า อ่า mate น่าจะชวานะ อ่า ถูกต้องนะครับ ultimate คำสุดท้ายครับ
Patron.
หืม
Patron.
Patron.
Patron. Patron.
Patron.
Patron อ่าสมัยก่อนอ่าน patron P เทอ รน นะครับถูกต้องนะครับ patron นี่จะแปลว่าผู้อุปถัมภ์หรือเปล่านะเปิดดิกสิ ผู้อุปถัมภ์นะครับโอเคครบสิบข้อแล้วครับ ได้เก้าคะแนนครับ